สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะ พบกันทุกสัปดาห์ค่ะ สัปดาห์ละ1ครั้งวันและเวลาเดียวกันนี้ กับชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์ เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ กองนโยบายและยุทธศาสตร์ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ทุกสัปดาห์จะนำข่าวสารมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นภารกิจของ DSI สามารถติดตามได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกคือทางเพจ DSI Network ช่องทางนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางคือทางเครือข่ายสื่อสารมวลชนของเราค่ะ ทาง BMC TV นะคะ ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีหลากหลายประเด็นเช่นเคยค่ะ ความคืบหน้าการถล่มของตึกสตง.ยังมีให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ในสัปดาห์นี้ รวมไปถึงได้มีการเปิด Operation ไปทลายเครือข่ายจับแก๊งเกี่ยวกับสแกมเมอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของความคืบหน้ากรณี คดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะ ที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้ รายการบอกกล่าวข่าว DSI นะคะ ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าการถล่มของตึกสตง.ที่ DSI รับเป็นคดีพิเศษนะคะ ล่าสุดได้มีการส่งสำนวนการ สืบสวนสอบสวนแล้วนะคะ ให้กับทางอัยการ เป็นคดีเกี่ยวข้องกับนอมินีค่ะ ของบริษัท ไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยค่ะ ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ได้มีการสอบสวนคดีพิเศษที่ 32/2568 ในความผิดพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พุทธศักราช 2542 กรณีบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยจำกัด เข้าเป็นกิจการร่วมค้า ITD CREC คู่สัญญาก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่นะคะ หรือสตง.นะคะ ภายหลังจากเกิดเหตุถล่มลงมาในช่วงเหตุการณ์แผ่นดินไหว และเมื่อ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ทางคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ในคดีดังกล่าวก็มีการประชุมค่ะ แล้วก็มีมติเห็นชอบนะคะ ว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว และได้มีการ ให้ความเห็นทางคดีเสนออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษไป จากนั้นนะคะ ทางร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษก็มีความเห็นทางคดีค่ะ เสนอให้พนักงานอัยการสั่งฟ้องบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทย กับพวกรวมทั้งหมด 5 คน ในความผิดเป็นคนต่างด้าวฝ่าฝืนการประกอบธุรกิจที่คนไทยยังไม่มีความพร้อมที่จะแข่งขันในการประกอบกิจการกับคนต่างด้าว โดยไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และคณะกรรมการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวตามบัญชี 3 วงเล็บ 10 การก่อสร้างและเป็นผู้มีสัญชาติไทยให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนคนต่างด้าวเพื่อให้คนต่างด้าวหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว โดยเป็นคนต่างด้าวซึ่งยินยอมให้ผู้มีสัญชาติไทยหรือนิติบุคคลที่มิใช่คนต่างด้าวเพื่อให้คนต่างด้าวหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนการประกอบธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตและเป็นกรรมการหุ้นส่วน หรือผู้มีอำนาจกระทำการแทนนิติบุคคลซึ่งยินยอมและรู้เห็นเป็นใจกับการให้ผู้มีสัญชาติไทยกระทำความผิดนั้น หรือมิได้จัดการตามสมควรเพื่อป้องกันมิให้เกิดความผิดนั้น ก็ถือว่าเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวพุทธศักราช 2542 นะคะ โดยทางคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ 32/2568 ก็นำสำนวนการสอบสวนคดีพิเศษดังกล่าวจำนวน 46 แฟ้ม 17,620 แผ่น พร้อมความเห็นควรสั่งฟ้องบริษัทไชน่าเรลเวย์นัมเบอร์ 10 ประเทศไทยจำกัดกับพวกรวม 5 คน ส่งมอบให้แก่พนักงานอัยการคดีพิเศษสำนักงานคดีพิเศษเพื่อให้พนักงานอัยการมีความเห็นในทางคดีต่อไปนะคะคดีแรกรวบรวมส่งอัยการเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ยังมีอีก 2-3 ประเด็นนะคะที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะคะตอนนี้พนักงานสอบสวนก็เร่งทำงานอย่างเต็มที่นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังมีเรื่องของบริษัทซินเคอหยวนนะคะบริษัทนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่มีการผลิตเหล็กนั่นเองแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก็มีความเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรณีตึกสตง.ด้วยนะคะทาง DSI เองก็ลุยตรวจสอบบริษัทซินเคอหยวนนะคะ หลังจากที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมไปตรวจพบการครอบครอง ฝุ่นแดงค่ะถึง 60,000 ตันซึ่งไม่ตรงตามที่แจ้งค่ะ โดยทางพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำผู้อำนวยการกองคดีคุ้มครองผู้บริโภคในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวน ที่ 54/2568 เป็นการประชุมกรณีกรมโรงงานอุตสาหกรรมมีหนังสือขอความร่วมมือกรมสอบสวนคดีพิเศษ สืบสวนการครอบครองฝุ่นแดงซึ่งตรงนี้ถือเป็นวัตถุอันตรายประเภทที่ 3 นะคะ ของบริษัทซินเคอหยวนสตีลจำกัดโดยครั้งนี้เป็นการประชุมครั้งที่ 2/2568 ซึ่งได้มีการรายงานผลการดำเนินงานเบื้องต้นและมีการกำหนดประเด็นการสืบสวนเพื่อมอบหมายหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการค่ะ สำหรับฝุ่นแดงเนี่ยแม้ว่าผลมันจะเป็นผลพลอยได้นะคะคือลักษณะว่าถ้าเราผลิตเหล็กเนี่ย ตัวหลังจากผลิตเหล็กแล้วเนี่ยมันก็จะมีฝุ่นแดงเนี่ยออกมาแต่ฝุ่นแดงเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุอันตรายต้องมีการควบคุมนะคะเป็นขั้นตอนการผลิตของบริษัทอยู่แล้วแต่จากการผลิตเนี่ยทุกครั้งเนี่ยบริษัทต้องมีการแจ้งการครอบครองกับทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ทาง เบื้องต้นเนี่ยพบว่า มีการแจ้งการครอบครองของบริษัทซินเคอหยวนเนี่ยปีละ 2,000 ตัน คือเขาแจ้งกับทางราชการมาว่าปีละ 2,000 ตันที่เขาครอบครอง แต่พอไปตรวจสอบจริงๆแล้วค่ะ ทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็พบว่ามีการครอบครองมากถึง 60,000 ตัน กระจายตัวหลายจุดในโรงงานค่ะ จึงจำเป็นต้องตรวจสอบโดยแบบละเอียดเลยนะคะ ถึงที่มาที่ไปของการครอบครองว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร หากพบเป็นความผิด ที่เป็นคดีพิเศษก็จะดำเนินการต่อไปนั่นเองนะคะ ตอนนี้ยังเป็นการสืบสวนอยู่นะคะ ยังไม่เป็นคดีพิเศษค่ะ แต่ถ้าพบพยานหลักฐานเข้าเกณฑ์กับกฎหมายของ DSI จะรับเป็นคดีพิเศษทันทีนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าพยานหลักฐานเราจะพบมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรื่องของแก๊งสแกมเมอร์นะคะ DSI ก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการค่ะ ไปตรวจค้นจับกุมแก๊งสแกมเมอร์อาชญากรรมข้ามชาติ หลอกลวงประชาชนคนไทยค่ะ โดยร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนำคณะพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่นะคะลงพื้นที่โกดังแห่งหนึ่ง ในซอยเพชรบุรี 13 ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ แขวงถนนพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพนะคะ ไปตรวจค้นจับกุมแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ สร้างเว็บไซต์นะคะขึ้นมาหลอกลวงให้ซื้อสินค้าและบริการที่ไม่มีอยู่จริง เรียกว่าเป็นพันเว็บไซต์เลยนะคะ โดยระบุว่าการเข้าตรวจค้นและจับกุมในครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากเมื่อปี 63 ค่ะ ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ขบวนการดังกล่าวก็ร่วมกันก่อตั้งเว็บไซต์หลอกลวงชาวไทยและชาวต่างชาติในรูปแบบต่างๆหลายเว็บไซต์เลยค่ะ ทั้งเว็บไซต์ชักชวนลงทุนสกุลเงินดิจิทัล เว็บไซต์ขายสินค้าอุปกรณ์ทางการแพทย์ และก็อื่นๆอีก จนมีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์ต่อ DSI กระทรวงยุติธรรมเป็นจำนวนมาก และจากการสืบสวนนะคะ ก็รวบรวมพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ก็ไปพบว่าเส้นทางการเงินและรายได้ของบริษัทที่กลุ่มขบวนการดังกล่าวตั้งขึ้นไม่สอดรับกัน อีกทั้งยังพบว่ามีการใช้บัญชีม้า การฟอกเงินตลอดจนการเปลี่ยนแปลงผ่านเงินไปสู่ก็คือเปลี่ยนเงินนะคะไปที่เงินดิจิทัล จนนำไปสู่การออกหมายจับ 11 หมายนะคะขออภัยนะคะไปสู่การออกหมายค้น 11 หมายค้นในพื้นที่ 5 เป้าหมาย โดยในโกดังดังกล่าวนะคะสามารถจับกุมผู้เข้าร่วมขบวนการได้ทั้งหมด 7 ราย เป็นไนจีเรียนะคะ 2 ราย แล้วก็ ชาวแคเมรูน 1 ราย และชาวไทยอีก 4 ราย และสามารถยึดของกลางได้หลายรายการเลยค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะก็ได้ควบคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหาเป็นองค์กรอาชญากรรม มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรม การนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ การฉ้อโกงประชาชน การสมคบฟอกเงิน และการฟอกเงินค่ะ ซึ่งคดีข้างต้นนะคะนับเป็นคดีแรกเลยนะคะที่สามารถยึดของกลางเป็นเงินสกุลดิจิทัลได้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะทางร้อยตำรวจเอกเขมชาติประกายหงมณีผู้อำนวยการกองคดีเทคโนโลยีและสารสนเทศก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าขบวนการนี้เนี่ยมีผู้เสียหายกว่า 30 รายค่ะทั้งในและหลายประเทศแล้วก็มีรูปแบบเส้นทางการเงินที่หลากหลายซึ่งทีมสืบสวนสอบสวนก็ติดตามขบวนการดังกล่าวมายาวนานกว่า 2 ปีนะคะจนนำมาสู่การตรวจค้นแล้วก็จับกุมนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะมีการแถลงรายละเอียดให้ทราบครั้งหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นขบวนการใหญ่เลยนะคะที่ทางเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนจนพบ เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายเยอะมากจริงๆนะคะก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ตัดต้นตอได้ก็ทำให้ประชาชนไม่ต้องไปเดือดร้อนกับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นอีกนะคะ มาที่เรื่องของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะคะที่ก็ถือว่าเป็นคดีนี้เป็นคดีมานานแล้วนะคะแล้วก็มีการสืบสวนดำเนินการอย่างต่อเนื่องแต่ปรากฏว่าล่าสุดก็มีกระแสข่าวออกมานะคะทำนองว่า DSI เนี่ยมีการปล่อยตัวผู้ต้องหาเกี่ยวกับฟอกเงินในคดีนี้ลอยนวลหรือเปล่านะคะก็ทาง DSI ก็ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะคะว่ายังดำเนินการอยู่ค่ะแล้วก็คดีเนี่ยก็ยังไม่ขาดอายุความด้วยค่ะ ตามที่ปรากฏ เผยแพร่ข่าวสารนะคะในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะที่ระบุว่านายณัฐพร นะที่เป็นหนึ่งใน 14 ผู้ถูกกล่าวหาในคดีฟอกเงินการขายที่ดินของนายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นวงเงิน 477 ล้านบาทซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา 14 รายตั้งแต่ปี 60 แต่สำนักงานอัยการคดีพิเศษ 4 สำนักงานอัยการสูงสุดยังไม่มีความเห็นสั่งฟ้องต่อศาลค่ะ แล้วก็เรียกร้องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษชี้แจงในความคืบหน้าในส่วนของคดีอาญาดังกล่าวด้วย กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ออกมาตรวจสอบนะคะเรื่องนี้นะคะก็พบว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นคดีพิเศษที่ 42/2559 ค่ะกล่าวหานายสุภชัยกับพวกเนี่ย14 คนฐานความผิดร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน ตามกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะ โดยสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการไปวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2560 ต่อมาพนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 4 ก็พิจารณาสำนวนแล้วมีคำสั่งฟ้องนายสุภชัยกับพวก 14 คนนะคะในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินแล้วก็มีการฟ้องผู้ต้องหาบางรายต่อศาลและสืบพยานไปแล้วค่ะ สำหรับนายณัฐพรนะคะพนักงานอัยการก็มีการนัดหมายให้ไปพบเพื่อฟังคำสั่งแต่ไม่ได้ไปตามนัดค่ะ จนวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 68 นี่เองนะคะพนักงานอัยการจึงมีหนังสือให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษจัดการให้ได้ตัวมานะคะของนายณัฐพรนะคะมายื่นฟ้องต่อศาลภายในอายุความ 15 ปี นับแต่วันกระทำผิดพนักงานสอบสวนคดีพิเศษจึงได้ออกหมายเรียกนายณัฐพรมาพบเพื่อนำตัวส่งให้กับพนักงานอัยการจำนวน 3 ครั้งค่ะ ต่อมานะคะผู้ต้องหาก็ได้มีหนังสือฉบับลงวันที่ 2 เมษายนปี 68 แจ้งให้กับคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษทราบว่าได้รายงานตัวกับพนักงานอัยการแล้ว พร้อมแนบสำเนาหนังสือที่มีถึงอธิบดีอัยการพิเศษอัยการคดีพิเศษ ขอให้เลื่อนนัดหมายฟ้องคดีเนื่องจากอยู่ระหว่างขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดนะคะ ต่อมานะคะวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 สำนักงานอัยการคดีพิเศษได้มีหนังสือขอให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการเพื่อให้ได้ตัวมาของนายณัฐพรเพื่อมาฟ้องอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็ได้นัดหมายให้นายณัฐพรมาพบพนักงานสอบสวนภายในวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา หากไม่มา ก็ จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนนะคะ ถือว่าเป็นการดำเนินการต่อเนื่องตามคำสั่งของพนักงานอัยการนะคะไม่ได้เป็นไปตามที่ปรากฏตามข่าวแต่อย่างใดนะคะก็ขอชี้แจงในตรงนี้และหลังจากนั้นค่ะทางนายณัฐพรเองก็มาเข้าพบ DSI ตามหมายนะคะ ตามที่ DSI ออกมาชี้แจงเมื่อสักครู่นี้นะคะที่ชิดาได้เล่าไปนะคะ ทางนายณัฐพรก็ได้เดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวน คดีพิเศษกองคดีการฟอกเงินทางอาญาตามนัดหมายเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมา และพนักงานสอบสวนคดีพิเศษก็นำตัวนายณัฐพรและนายรัฐสิทธิ์ซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่พนักงานอัยการสั่งให้ติดตามตัวมาฟ้องไปส่งมอบให้พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ ก็ย้ำรายละเอียดครั้งหนึ่งนะคะในคดีนี้เนี่ยเป็นคดีพิเศษที่ 42/2559 เป็นการกล่าวหานายสุภชัยกับพวกรวมทั้งหมด 14 คน ร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะโดยสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็มีความเห็นคนสั่งฟ้องผู้ต้องหาส่งสำนวนให้พนักงานอัยการไปแล้วนะคะและพนักงานอัยการก็มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาในเรื่องนี้ก็เป็นกระบวนการจัดหาให้ได้ตัวมาเพื่อสั่งฟ้องต่อศาลก็เรื่องนี้นะคะดำเนินการตามขั้นตอนค่ะและไม่ได้มีการปล่อยใครให้ลอยนวลนะคะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของทางท่านอัยการแล้วก็ทางศาลเรียบร้อยแล้วนะคะ มาอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นการชี้แจงเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องของการทำร้ายผู้ต้องหาในเรือนจำเขาบินค่ะที่มีกระแสในโซเชียลมีเดียนะคะว่าเอ๊ะทาง DSI ไม่ลงไปตรวจสอบเรื่องนี้หรอกรณีที่มีการ ทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้ต้องหาเรือนจำเขาบินนะคะ DSI ออกมาชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเราดำเนินการค่ะแล้วก็พร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหากพบเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษเนี่ยเราก็จะดำเนินการทันทีนะคะ ตามที่มีการปรากฏข่าวในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะในเพจ Facebook ทนายเกิดผลแก้วเกิด ที่มีการโพสต์ระบุ ว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษโดนแหกตาหลังร่อนหนังสือแจ้งญาตินักโทษว่าจะไม่สอบสวนคดีผู้คุมทำร้ายร่างกายในเรือนจำเขาบินเนื่องจากไม่พบการกระทำความผิดแต่ภายหลังมีคลิปผู้คุมเอาไม้ฟาดนักโทษหลุดออกมา สืบเนื่องจากกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยกองกิจการอำนวยความยุติธรรมมีหนังสือแจ้งผลการดำเนินการในเรื่องที่มีการร้องเรียนกล่าวหาเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรีทำร้ายนักโทษว่าไม่พบข้อมูลความผิดทางอาญานั้น เรื่องนี้นะคะทาง DSI ก็ได้มอบหมายให้กองกิจการอำนวยความยุติธรรมรายงานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะ ปรากฏข้อเท็จจริงโดยสรุปนะคะบอกว่า เป็นกรณีที่ญาติของผู้ต้องขังเรือนจำเขาบินได้ยื่นหนังสือต่อ DSI จริงค่ะโดยเป็นการขอให้ดำเนินการกรณีนักโทษชายทีทัศน์คนนี้คนเดียวนะคะนักโทษชายที่ชื่อทีทัศน์ถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ จึงมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแล้วก็ได้ความว่าเรือนจำเขาบินเนี่ยเป็นเรือนจำประเภทความมั่นคงสูงเพื่อควบคุมผู้ต้องขังรายสำคัญของกรมราชทัณฑ์ นักโทษชายทีทัศน์เป็นนักโทษชั้นต้องปรับปรุงมากแดน 4 รับย้ายมาจากเรือนจำกลางคลองเปรมกรุงเทพมหานครค่ะความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดอัตราโทษจำคุก 32 ปี 6 เดือนกำหนดพ้นโทษวันที่ 3 ธันวาคม ปี 2594 โดยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ค่ะได้เกิดเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างนักโทษในเรือนจำภายในแดน 3 มีผู้ร่วมวิวาทประมาณ 300 คนค่ะรวมทั้งนักโทษชายทีทัศน์ก็อยู่ในนั้นด้วย โดยเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์เพื่อควบคุมพื้นที่และระงับการก่อความวุ่นวายซึ่งมีนักโทษบางรายบาดเจ็บและส่งตัวเข้ารับการรักษานะคะรวมทั้งถูกแยกควบคุมตัวตามแดนต่างๆและกรมราชทัณฑ์ก็มีการสอบสวนทางวินัยกับกลุ่มนักโทษและลงโทษวินัยไปแล้ว ทั้งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ของ DSI ก็ได้เข้าตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของเรือนจำจากศูนย์ควบคุมเพื่อตรวจดูภาพเคลื่อนไหวในวันเกิดเหตุแล้ว แต่ไม่พบการทำร้ายร่างกายนักโทษชายทีทัศน์ตามที่ระบุในคำร้องค่ะและไม่ปรากฏภาพวงจรปิดหรือวิดีโออื่นอีกประกอบกับปรากฏข้อมูลว่าผู้ร้องได้แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่เรือนจำเขาบินกล่าวหาให้ดำเนินคดีอาญาในความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายกับทางตำรวจสภ.เมืองราชบุรีท้องที่เกิดเหตุไปแล้ว ถือว่าเป็นไปตามพระราชบัญญัติดังกล่าวนะคะ และจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏในชั้นนี้ทาง DSI จึงยังไม่ได้รับเรื่องดังกล่าวไว้ทำการสอบสวนเป็นคดีพิเศษค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อปรากฏหลักฐานเพิ่มเติมเป็นคลิปวิดีโอหรือภาพถ่าย DSI ก็จะประสานความร่วมมือจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบนะคะหากเป็นคลิปที่ไม่ได้เกิดจากการทำขึ้นหรือแก้ไขเพิ่มเติมและเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็ย่อมเป็นหลักฐานสำคัญและนำไปสู่การประสานการสืบสวนสอบสวนกับพนักงานสอบสวนท้องที่ที่เกิดเหตุ เพื่ออำนวยความยุติธรรมต่อไปนะคะ ก็ขอชี้แจงมาในตรงนี้นะคะ ก็เป็นการร้องมานะคะ เกี่ยวกับนักโทษชายท่านหนึ่งเท่านั้น พอไปตรวจสอบแล้วมันไม่มีข้อมูลพยานหลักฐาน เราก็เลยชี้แจงกลับไปทางญาติเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมเรายินดี ที่จะดำเนินการเต็มที่อยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะมีการจับกุมอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่ลักลอบนำรถหรูเข้ามาในประเทศไทยนะคะ เรียกได้ว่าทุกสัปดาห์ที่ชีดานำเสนอข่าวสารนะคะ มีการจับกุมเคสเหล่านี้แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ DSI ให้ความสำคัญ เนื่องจากว่ากระทบกับระบบเศรษฐกิจและระบบภาษีของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเคสหนึ่งเนี่ย เสียหายหลายล้านบาท อย่างเคสล่าสุดที่จะเล่าให้ฟังนี้เนี่ย มีการนำเข้ารถหรูแบบเลี่ยงภาษีเนี่ยเสียหายถึง 44 ล้านบาทค่ะ ศูนย์สืบสวนสะกดรอยและการข่าวของ DSI ค่ะ ไปจับกุมนายเอกสิทธิ์ ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ 2578/2567 ลงวันที่ 4 มิถุนายน 2567 นะคะ เป็นผู้ต้องหาที่กระทำผิดฐานร่วมกันนำของที่ผ่าน หรือกำลังผ่านพิธีการศุลกากรเข้ามาในราชอาณาจักร โดยหลีกเลี่ยงหรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียอากร โดยเจตนาจะฉ้ออากรที่ต้องเสียสำหรับของนั้นๆ ตามพระราชบัญญัติศุลกากรนะคะ โดยเจ้าหน้าที่จับกุมได้ที่บ้านพักค่ะ ในเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมก็ได้แจ้งข้อกล่าวหา และสิทธิ์ต่างๆ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา โดยแจ้งว่าจะมีการบันทึกภาพและเสียงอย่างต่อเนื่องในขณะจับกุมและควบคุมตัวนะคะ และมีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้ถูกควบคุมตัวตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการกระทำให้บุคคลสูญหาย ให้ผู้ต้องหาได้รับทราบแล้ว และควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งมอบให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ผู้รับผิดชอบสำนวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ โดยผู้ต้องหานะคะที่ถูกจับกุมคนนี้นะคะ เป็นกรรมการบริษัทค่ะ ลักษณะว่าเขาเนี่ยนำเข้ารถหรูถึง 4 คันด้วยกัน จะมีรถ Lamborghini 3 คัน แล้วก็รถ Land Rover อีก 1 คัน จากสหราชอาณาจักรเข้ามาในไทย แล้วก็มีการสำแดงราคาซื้อขายรถยนต์ที่นำเข้ามาเนี่ย ต่ำกว่าความเป็นจริงนะคะ ก็คือแจ้งเท็จนั่นเองนะคะ ทำให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรเนี่ยเข้าใจว่าเป็นราคาที่แท้จริง แล้วก็คำนวณภาษีออกมาเนี่ย ก็เลยขาดไปนะคะ ภาษีมันก็เลยลดลง โดยภาษีอากรที่ขาดไปเนี่ยมีจำนวนทั้งสิ้นถึง 44 ล้านบาท ทั้งนี้นะคะในการจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีพิเศษก็ถือว่าเป็นข้อสั่งการของทางพันตำรวจตรียุทธนาไพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และพันตำรวจตรีจตุพลบงกฎมาศรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะ ที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับเพื่อนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้เร็วที่สุดนะคะ ใครที่พบเห็นเบาะแสในลักษณะนี้แจ้งมาได้เลยนะคะ ที่สายด่วน 1202 ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะภาษีมูลค่าหลายล้านบาทตรงนี้ สามารถนำมาพัฒนาประเทศในหลายๆด้านเลยนะคะ ก็แจ้งกันเข้ามาได้นะคะ มาอีกเรื่องค่ะเป็นการรับเรื่องร้องเรียนนะคะมีผู้เสียหายนะคะ จากสมาคมนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อม LEPA ค่ะมาร้องขอให้ตรวจสอบดำเนินคดีกับสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมและกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมนะคะ กรณีฉ้อโกงหรือยักยอกเงินของสมาชิกใน ฌาปนกิจสงเคราะห์ค่ะ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มอบหมายให้นางสาวอรุณศรีวิชาวุฒิผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษรับหนังสือร้องเรียนจากสมาคมนักกฎหมายคุ้มครองสิทธิและสิ่งแวดล้อม และกลุ่มผู้เสียหายซึ่งเป็นสมาชิกของกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมจำนวนกว่า 50 คนค่ะเดินทางมายื่นหนังสือร้องเรียนต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษขอให้รับเป็นคดีพิเศษในกรณีที่คณะกรรมการของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมและคณะกรรมการกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์วาปีปทุมซึ่งเป็นบุคคลนะคะมีหน้าที่รับผิดชอบเงิน หรือประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินการในลักษณะ สถาบันการเงินนะคะรับฝากเงินจากสมาชิกค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย มีลักษณะว่าเข้าข่ายกระทำ โดยทุจริตต่อเงินของสมาชิกด้วยวิธีการนำเงินสมาชิกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวค่ะ โดยมีสมาชิกผู้ที่ได้รับความเสียหายกว่า 4,800 ราย มูลค่าความเสียหายกว่า 1,400 ล้านบาทนะคะ โดยประเด็นนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็รับเรื่องไว้นะคะโดยจะทำการ วิเคราะห์เรื่องราวนะคะแล้วก็จะดำเนินการสืบสวนหากพบความผิดและเข้ากฎหมายของ DSI จะเร่งดำเนินการแล้วก็ทำให้เป็นคดีพิเศษนะคะเดี๋ยวรอความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของสวค่ะตอนนี้ทาง DSI เองก็ยังคงเร่งดำเนินการการสืบสวนเรื่องของคดีสวว่ามีการฮั้วกันหรือไม่ที่มาที่ไปถูกต้องหรือไม่นะคะในขณะเดียวกันนะคะกลุ่มสวสำรองเนี่ยก็เดินทางมาให้กำลังใจทางเจ้าหน้าที่ DSI ด้วยนะคะในการปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ค่ะ โดยทางร้อยตำรวจเอกวิษณุชิมตระกูลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยพันตำรวจตรีเกรียงไกรสืบสัมพันธ์ผู้อำนวยการกองปฏิบัติการคดีพิเศษภาคและโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะก็รับช่อดอกไม้ค่ะจากพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วผู้แทนคณะสวสำรองเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษในการปฏิบัติหน้าที่ในคดีความผิดฐานฟอกเงินของบุคคลหรือคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งสวในคดีพิเศษที่ 24/2568 นะคะ ก็ตรงนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ ปิดท้ายที่ข่าวเตือนภัยค่ะเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะกองร้อยปอยเปตเตือนภัยอีกครั้งและทุกสัปดาห์ก็จะพูดทุกสัปดาห์เลยนะคะว่าตอนนี้ก็ยังคงมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติกองร้อยปอยเปตเนี่ย พยายามโทรหาวิดีโอคอลหาผู้เสียหายอยู่ตลอดนะคะ พฤติกรรมคร่าวๆของเขาก็คือโทรมาหาพูดชื่อถูกเลขบัตรประชาชนถูก พูดข้อมูลส่วนบุคคลถูกนะคะทำให้เราเนี่ยเริ่มเชื่อแล้ว จากนั้นเนี่ยอ้างว่าเราเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี แล้วก็บังคับให้เราเนี่ยวิดีโอคอล ให้เห็นว่าเขาใส่ชุดเจ้าหน้าที่สถานที่แบบจัดเต็มเลยนะคะ ลักษณะว่าฉันอยู่ที่DSI นะนี่ชุดเจ้าหน้าที่นะทำให้เรายิ่งเชื่อเข้าไปอีกนะคะ จากนั้นค่ะบังคับให้เราโอนเงินไปตรวจสอบ แล้วบอกว่าโอนมาแล้วเดี๋ยวฉันโอนคืน ซึ่งจริงๆแล้วโอนแล้วโอนเลยนะคะ แล้วก็มีการขู่ให้เรากลัวด้วยค่ะ ให้รีบโอนเงินไปให้ตรวจสอบ สุดท้ายเชิดเงินหนีนะคะ ถ้าแบบนี้โทรมาตัดสายทิ้งทันทีนะคะ เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนโทรหาคุณในลักษณะนี้แน่นอนนะคะ เราจะไม่ได้วิดีโอคอลค่ะ ถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับคดีจริงๆ เขาจะส่งหนังสือเชิญให้คุณมาหาเราถึงสถานที่นะคะ เราจะไม่โทรไปค่ะ และจะไม่มีการให้โอนเงินผ่านธุรกรรมออนไลน์ทุกกรณีนะคะ ดังนั้นอย่าหลงเชื่อ ถ้าพูดคุยในลักษณะนี้ แล้วให้โอนเงินให้วิดีโอคอลตัดสายทิ้งได้เลยค่ะ ก็ฝากเตือนภัยนะคะ ฝากบอกคนใกล้ตัวด้วย นี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่ชิดานำมาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการของเราได้ 2 ช่องทาง ช่องทางเพจ DSI Network และทาง BMC TV ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว ชิดาชนิดาศรีอมรศาสตร์ เจ้าหน้าที่จากส่วนเครือข่ายการป้องกันการเกิดอาชญากรรมคดีพิเศษ กองนโยบายและยุทธศาสตร์กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ